ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า รณชัยรับสู้ไม่ได้ หลังจากที่รณชัย ต.รามอินทราแพ้คะแนนพระจันทร์ฉาย พี เคแสนชัยลงมาอย่างขาดลอย ในศึก muaythai เจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังเกมการชกว่า สู้ไม่ไหวเลย และตนเองมีอาการเจ็บตาด้วย โดนหมัด มองเห็นพระจันทร์ฉายเป็น สามถึงสี่ คน เผยวันนี้ลดน้ำหนักไม่ลงด้วย ฝากขอโทษแฟนมวย สู้ไม่ได้จริงๆงงตาแตกมวยชกสนุกทุกยก แต่กรรมการไล่ลงเวที วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาศึกลุมพินี ที เค โอ ท่อน้ำไทย เกมการชกระหว่างปิ่นสยามสมศักดิ์ เจ็ดสิบสอง กับจอมโหดจอพัทยากีฬาสยาม ซึ่งเกมดำเนินไปอย่างดุเดือดจนถึงยกที่ ห้า จู่ๆกรรมการไล่จอมโหดลงจากเวที พอชกไม่สมศักดิ์ศรี ซึ่งทำคนดูทางบ้านและสนามงงกันทั่วหน้า เนื่องจากยก ห้า จอมโหดรู้ตัวเองว่าเป็นรองเยอะ เลยออกมาเดินหน้าบูเพื่อหวังได้รับอัดฉีดหลายบาทแฟนมวยคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันด้วย จากใจกัปปิตัน ขอโทษเสี่ยโบ๊ทและครอบครัวเพชรยินดี และแฟนมวยทุกๆคนที่คอยเชียร์ด้วยนะครับ ที่ชกออกมาไม่ดียอมรับทุกคำติชม ผมจะนำไปแก้ไขให้ดีในครั้งหน้าครับ พระจันทร์ฉายอยากชก ONE Championship หลังเกมการชกที่พระจันทร์ฉาย พี เคแสนชัยเอาชนะคะแนนรณชัยมาได้ชนิดม้วนเดียวจบ ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ขอบคุณป่าฉุนที่ให้โอกาสมาต่อยที่ช่องเจ็ดและขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์ตนเองวางแผนการชกมาทุกอย่าง และต้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ น้องเขาแผ่วด้วยพอลดน้ำหนักเยอะ ไฟต์ต่อไปเจอใครแล้วแต่ป่าชุนเลย ความใฝ่ฝันของตนเองนั้นอยากไปชกในรายการ ONE Championship ในรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม อยากชกเป็นคิกบ็อกซิ่งฝากผู้ใหญ่พิจารณาด้วยพระจันทร์ฉายเผยอยากไปต่อยจริงๆ พอคิดว่า muaythai มวยสากล มวยสมัครเล่น ก็ต่อยมาหมดแล้ว เหลือเพียงรายการเดียว นั่นก็คือ ONE Championship ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน